นะครับ จะมา รีวิวสินค้าจาก Lazada นะครับ เป็นถ่านชาร์จ ของ Panasonic นะครับ ของแท้แน่นอนต้อง สั่งจากร้านค้า Panasonic นะครับ แกะดูกัน ตัวนี้เป็นถ่านชาร์จนะครับ มาพร้อมแท่นชาร์จนะฮะ ได้ถ่านสี่ก้อน ขนาด เอ เอ ครับ ก็เป็นรายละเอียดของถ่าน ได้มาในราคา เจ็ดร้อย ปลายๆนะฮะ ได้ส่วนลดจาก Lazada ราคาเต็ม แปดร้อย กว่านะครับ ก็ น่าจะคุ้มกว่าซื้อถ่านธรรมดานะ อย่างน้อยก็ ชาร์จได้หลายครั้งเลย ก็ลองหา ซื้อมาใช้กันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังนะครับ